แน่นอนครับว่าวันนี้เนี่ยจะมีความสำคัญเรื่องหนึ่งของการผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมครับ ซึ่งผ่านไปแล้ววาระที่หนึ่ง ร่างที่เข้าไปพิจารณาในชั้นกรรมาธิการเนี่ยทั้งหมดสามร่างนะครับ ร่างประชาชนร่างของรัฐบาล แล้วก็ร่างของทางพรรคก้าวไกล ซึ่งณขณะนี้เนี่ยชั้นกรรมาธิการนะครับก็เรียกว่าสรุปมาแล้วว่าแต่ละมาตราจะเป็นอย่างไรบ้าง แน่นอนครับว่า สมใจอยากนะเออเห็นชอบกันทั้งหมดนะครับทุกๆฝ่าย แล้วก็น่าที่จะเป็นกฎหมายที่เราเฝ้ารอคอย ต้องย้อนกลับไปว่าก่อนหน้านี้ไม่ใช่ไม่ผ่านนะ เพียงแต่ว่าเราจัดตั้งรัฐบาลช้ามันเคยผ่านไปแล้ววาระที่หนึ่งแต่ว่าพอจัดตั้งรัฐบาลช้ามันก็ถูกตกไป ก็ต้องเริ่มกันใหม่ และณวันนี้นะครับเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งวันในความเป็นประวัติศาสตร์เลย นั่นก็คือว่าน่าจะมีการผ่านวาระสองและวาระสามครับเพราะว่าไม่ต้องนับเสียงแล้ว เป็นกฎหมายหนึ่งที่เห็นชอบทั้งฝั่งรัฐบาลและก็ฝ่ายค้านครับ แต่แน่นอนว่าเหตุการณ์สำคัญนะเออเมื่อวานพี่คุณทิมพิธานะเขาก็ไปพูดในที่ประชุมเรียกว่าเป็นสปีชที่จับใจ ขนลุกขนพอง ดูแล้วก็ฮึกเหิมมีมีมีกำลังวังชา มี กำลังใจขึ้นมา เอออ่ะประมาณนี้ ส่วนใครที่ติดตามนะครับว่า หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็คือผ่านสอง สามแล้วก็เข้าชั้นวุฒิซึ่งชั้นวุฒิเนี่ยก็ ไม่ได้ติดปัญหาอะไรคือเขาเนี่ยจะต้องรีบเข้าเพราะว่าเดี๋ยววุฒิอ่ะเขาจะหมดอายุนะครับก็คือจะหมดวาระแล้วก็มีการเลือกตั้งสวกันใหม่แต่ว่าก็พยายามจะให้กฎหมายฉบับนี้เนี่ยผ่านในชั้นวุฒินะครับเราจะได้ประกาศใช้ให้ทัน อ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามนะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงคือมันผ่านอยู่แล้วแต่ว่าไปดูบรรยากาศดีกว่าว่าบรรยากาศมันจะชื่นมื่นแฮปปี้อะไรกันมากน้อยแค่ไหนเนาะส่วน กฎหมายอื่นๆที่สำคัญสำคัญแล้วก็น่าติดตามก็มีอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Entertainment Complex ก็จะเข้าพรุ่งนี้อ่ะก็เดี๋ยวติดตามเนาะ